ถ้าโดมมันคือสิ อันนั้นแหละ มันคือสิบินได้ไกลแท้ เอา เด้อ
พบเห็นแสงไฟประหลาด คล้ายโดม
สวัสดีครับ ไม่รู้แสงอะไรนะครับ ระยะทาง น่าจะบินบินข้ามทวีปนะครับ มันคลิปนี้เป็นคลิปกล้อง มือถือนะครับ ดู ถ้าโดมมันทำไมวิ่งได้ โอ้ มองไม่เห็นแล้วครับ เห็นไหมครับแสง พี่น้องจะเชื่อไหมครับว่าเป็นโดม ถ้าเป็นยานอวกาศหรือว่ายังไงนะครับ บินไกลมากเลยนะครับ ข้ามหลังคามา ลอยไปลอยไปเลยนะครับ อ๋อ จับไม่ได้ละ ข้ามหลังคาไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะลงไปบันไดให้ดูนะครับ มันบินมาตั้งแต่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งหน้าวัดนู่น คลิปนี้เป็น นู่นเลยครับ บินมา นู่น พี่น้องจะเชื่อไหมเลยครับ ดูนะครับ นี่คือหลังคานะครับ หลังคาบ้านนะครับ นี่ ใช่โดมไหมพี่น้อง หรือเป็นเครื่องบิน เครื่องบินรบ ของ ไทยเรา มันจะบินอะไรข้าม ไกลขนาดนั้นนะครับ มีไหมครับ เครื่องบินที่บินได้หลายกิโล นู่นแล้วครับ จับไม่ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดครับ จับไม่ได้แล้วครับ นู่น โอเคครับ คลิปนี้